สิริชัย เฉลิมพระชนมพรรษา องค์ราชาโปรดเกศ คุ้มเขตขัน สืบโครงการเกื้อหนุน คุณอนันต์ ประโยชน์นั้นเพื่อล่าประชากร ยี่สิบแปด กรกฎาคม บรมนาถ ประชาชาตินพกษัตริย์ตา องค์อดิศร อัญเชิญไทย ทั่วล่า ทั่วสาคร ถวายพระพร พระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพุทธเจ้า นายณรงค์ศักดิ์ พุทธพรมงคล ประธานกรรมการหอการค้าไทยจีน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณะกรรมการหอการค้าไทยจีน